ครับวันนี้มาอยู่กับ ช่องวิเต้นะครับ PT.b13 เหมือนเดิมอันนี้นะ หน้าปกมันน่าจะเป็นเหมือนกับ เหมือนยังเป็นเหมือนปกติเนาะแต่อันเนี้ยเขาให้เลือกได้ด้วยนะว่าจะเป็นแบบไหนแบบนี้โอเคเลยครับน้องๆก็เต้ก็จะเลือกแบบที่มันเห็นตัวละครนะ มุมมองที่3อะไรสักอย่างเนี่ยคนแรกกับมุมมองที่3อะไรสักอย่างแต่เราเลือกมุมมองที่3เนี่ยก็จะเห็นตัวละครนะครับ แล้วก็เต้จะบอกว่า map เนี้ยเป็น map ที่แบบโอเคเลยอะคือแบบ แต่ เดี๋ยวต้องไปดูนะครับว่าจะมีบั๊กหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วคือแบบลูกเล่นเขาแปลกใหม่นะเต้ก็ลองมาดูนะครับ เพราะว่ามีแบบ มีอาวุธตี monster ด้วยนะคือแปลกก็แปลกดีนะครับน้องๆ ไปดูกัน เห็นไหมลูกเล่นก็แปลกใหม่เลยเห็นไหม มีเปิดได้หมดเลยครับ ตู้เตอร์อะไรมีแบบขอบข้างๆอะไรประมาณเนี้ยของที่มันร่วงอยู่อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีเหรียญให้เก็บด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราต้องเก็บ ไม่เต้ก็ไม่รู้นะ เก็บเหรียญอะไรแต่เนี่ย นี่เป็นไง มีอาวุธด้วยนะครับ มี skill ด้วยเห็นป่ะทางขวามือเห็นไหมน้องๆ เห็นไหมโอเค งั้นเดี๋ยวดูนะครับ กดไม่ได้ อ๋อ ต้องตี อ๋อ ต้องตี ต้องกดเอง นี่ เห็นป่ะ แน่แน่เป็นไง มี skill แสดงว่ามันต้องมีตัวอะไรให้เราตีแน่นอนเลยครับโอเค งั้นเดี๋ยวเรามา รีบกดก่อน กด เอาไอคนนั้นมันหายไปไหนแล้ววะ อยู่ดีมันก็แวบหายไปเลยเนาะ ไป วิ่งไปกันนะ กระโดด แล้วดูคนวิ่งตามมา มีคนวิ่งตามเต้มาอยู่นะ อันนี้ต้องกระโดดดีๆหน่อยนะน้อง เพราะว่าเพดานมันติดไงตอนกระโดดก็ต้องมาขอบๆหน่อย โอ้ ผู้เล่นเยอะอยู่นะครับเนี่ย เข้ามาเล่นหลายคนอยู่นะ ปีน เดี๋ยวก็รู้ครับว่าจะผู้เล่นเยอะ จะเยอะหรือจะน้อย เดี๋ยวดูด่านเอาละกัน นี่มีเก็บเหรียญทองด้วยนะ แล้วก็ไม่รู้นะครับว่ามีอะไร มีกระป๋องสี มี อ๋อ โอเคเลย มีเหรียญ มีกระป๋องสีนะครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ มันให้กดเก็บได้ แต่มันกดไม่ได้ ก็ตามนั้นแหละ อันนี้ก็กดพ่นสี อันนี้มีสีติดตัวเลยนะ ก็เป็นกระป๋องสีมาติดตัวนะครับ ก็เลย <laughs> ยังงงอยู่นะ เอาลงมาเจอ ใช้อาวุธเพื่อกำจัดศัตรูนั่น เอาแล้วเจอมัมมี่ว่ะน้องๆ เอาอ๋อต้องอันข้างบนนะ ตีปกติไม่ได้นะครับ โอเค แล้วคือแบบ วิ่ง วิ่ง กระโดด เอาละ ได้เจอละ เจองานงอกอีกแล้วครับ เพราะว่าการกระโดดของเขาอะ คือมันไม่ใช่แล้ว มันกระโดดไม่ติด ถ้ามันวิ่งลงไปอย่างเงี้ย น้องๆ มันคือการกระโดดไม่ติดครับน้องๆ เต้จะบอกเลย เอา ตีมัน เอามีสองดะ สองหัวใจด้วยนะ โอ้โห เอา ไม่โดนอีก อะไรกูเนี้ย โอ้โห มีตีไม่โดนด้วยนะ แล้ว skill delay สักพักเลยนะน้อง อันนี้เลยเจอเหรียญเหรอ แล้วเหรียญจะช่วยอะไร ให้หัวใจเพิ่มเหรอหรือว่าไง อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะ จะจบเกมไหมว่า เอาจริงๆแล้วเต้กระโดด มันกดกระโดดไม่ติดเว้ยน้องๆ กระโดดอะพอได้ แต่ว่ามันกดกระโดดไม่ติดเวลาวิ่ง ถือว่ายาก ยากเลยแหละ มันก็อย่างที่บอกโอบี้กระโดดไม่ได้ ไม่ง่ายก็ตายอย่างเดียวแหละครับน้องๆ อ้าว อ้าว ตาย ตาย ตายแน่ ตายแน่ๆ เลือดเหลือครึ่งหัวใจเองนะ อันนี้มีโคมไฟทำไมอะ โคมไฟเหรอ โอ้ หยิบ ไม่ถือด้วยนะ แต่โคมไฟลอยได้ โยกละ วิ่งไปก่อน ไป โอ้โห ค้างคาวบินไปชนน้องๆตายเลย ไม่เป็นไร แต่เลือดก็เพิ่มเต็มละ มากระโดดตรงนี้ใหม่ ไม่ได้ยากมากครับตรงนี้ ก็คือถ้าได้บอกเลยว่ากระโดดแบบ เขากระโดดไม่ติดเว้ยน้องๆ เวลาวิ่งแล้วกระโดดไม่ติดครับ อันนี้ยังพอถูๆไถๆนะ เดี๋ยวดูเนี่ยเห็นปะ ไอการที่มันวิ่งถลาลงไปเนี่ยมัน น้องๆก็รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะ ถ้าคนที่เล่นโอบี้บ่อยๆ ถามว่าแมปโอเคครับ แต่ถ้ากระโดดแย่แบบนี้ก็ลองปรับปรุงดูนะครับ แล้วได้เชื่อเลยว่าถ้าอย่างเป็นแบบเนี้ยเนี่ย อย่างเงี้ยมีบั๊กแน่นอน เดี๋ยวต้องยังไง เดี๋ยวต้องเจอบั๊กอะไรสักอย่างแน่นอน อ้าวเวนกลับ เปิดมาเจอหินกิ้งมาเลยนะ นี่แหละ โอ้ยทันไหมเนี่ย โอเค ไปต่อกันเถอะ แต่เมื่อกี้ โอเคไปแล้วนะ ไม่เพราะกี้นี้ได้เก็บเหรียญไงเลยแบบ เอาเฮ้ย มันมีมัมมี่ ดีนะตีโดน ถ้างั้น โดนอีก ไปขึ้นก่อนละ ไปดูซิว่าไงต่อ ขึ้นไปเลย เอาขึ้นไป วิ่ง อ้าว ตีเลยเหรอ สู้กับบอสเลยเหรอ ใช่เหรอ เฮ้ย อ๋อ เออเว้ย มีเลือดบอสเด้งขึ้นมานะ แล้วเขาตีบอสจริงๆอ่ะ มีเลือดบอสจริงๆ 2 4 6 ประมาณ 20 หัวใจได้มั้งครับ หรือประมาณ 18 19 หัวใจประมาณนี้แหละ เรามีอยู่ 3 หัวใจ จะไปสู้อะไรเขา ไป มีกระโดดเด้งก่อนด้วยนะ จริงๆไหนๆเห็นปะ โอ้ย กระโดดมันก็ไม่ได้ดียังจะมาทำแบบดูดิ แล้วจะกระโดดเพื่อ โหยากเลยน้องๆ จริง เนี่ย มันมีไอ้กระโดดจัมมาอีกไง คือวิ่งปกติแล้วอยู่ดีก็กระโดดขึ้นมาครับ โหยาก บอกเลย ลองให้ผู้พัฒนาเกมลองมาเล่นดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ หรือว่าเขาอยากจะให้เราเติมเงินเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเต้จะเจอแบบนี้ยังไงมีบั๊กแน่นอนครับ จะช้าหรือเร็วเดี๋ยวดูต้องเจอแน่นอน เจ๊ก็จะพยายามกระโดดให้ได้นะ ดูดิจะกระโดดได้ไหม ของเขามันวิ่งกระโดดไม่ได้ครับน้องๆ เราต้องไปยืนด้วย แล้วค่อยกระโดดอย่างเงี้ย เนี่ย แต่ต้องโน้มไปข้างหน้าด้วยนะ ดูดิปิ่มๆเลยอ่ะ ไอ้นี่อีก อันนี้อันสุดท้ายแล้ว ถ้าข้ามได้ก็ถึงแล้วครับ เอาไง เอายัง เจอมัมมี่ โอเค ไอเหรียญนี้ไม่รู้อะไรเนาะ ก็เก็บไว้ก่อนแล้วเนาะ ส่งเลือดด้วยนะ มัมมี่ ตุ้ม อ้าว เฮ้ย มีอีกตัวนึง ตึ้ง โอเคเลย เอ้า ยังจะมามีตรงนี้อีกนะ กระโดด เห็นปะ มันกระโดดไม่ได้น้องๆ ดูดิ ในแมปนี้ถือว่าโอเคครับ แต่กระโดดไม่ได้เรื่องเลย ได้บอกตรง ถ้าเขาปรับปรุงเรื่องการกระโดดน่าจะดีกว่านี้ครับ มาดูนะครับ ถึงลิฟต์แล้วต่อไปก็ต้องเป็นสปอนเซอร์แล้วนะ อ้าว จมไปในลิฟต์ คืออะไรอ่ะ อ้าว จมแล้วร่วงลงมา โอเคครับน้องๆ งั้นพอแค่นี้แหละ มันเป็นบั๊กแล้วแหละ เดี๋ยวเต้ไปดูให้อีกที ชัวร์แน่นอน บั๊กแน่นอน ถ้าอย่างเงี้ย อ้าว ร่วงไปอีกเนาะ โห เกมดีครับ แต่เขามาลองเล่นหรือเปล่าไม่รู้นะ ผู้พัฒนาเกม แต่นี่งงเลยขึ้นลิฟต์อยู่ดีแล้วก็จมลงมาจากลิฟต์เนาะ อาจจะดูอีกรอบนะว่าใช่ไหม เออนั่นน่ะจมจมอ้าวโอเคคลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ละครับน้องๆก็เล่นตามเท่าที่เล่นได้นะเต้ก็ว่าแล้วว่าทำไมไม่มีพวกนั้นมาถึงเราเลยก็คงออกเกมไปหมดแล้วล่ะโอเคแค่คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็มาลองเล่นกันดูแล้วกันครับเผื่อเขาจะมีทางอื่นว่าปีนส่งปีนเสาไปทางอื่นป่ะนี้เต้ก็ไม่รู้นะโอเค ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับน้องสวัสดีครับ